สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ คลิปนี้ทำตามคำขอของท่านผู้ชมค่ะ ที่ขอเสื้อสายเดี่ยวรอบอก 42 นิ้ว ซึ่งจะทำแพทเทิร์น 42 นิ้วครึ่งนะคะ ค่อยปรับเอานะคะ ซึ่งถ้าต้องการให้เป็นชุดคลุมเข่าก็ตีความยาวลงไปเลยค่ะ ซึ่งเป็นเสื้อสายเดี่ยวสำหรับใส่นอนง่ายๆค่ะ ในส่วนของรอบคอรอบแขนก็ใช้วิธีการทำสาบนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะกำหนดความยาวตามความต้องการนะคะ ประมาณ 55-60 ความกว้าง 27 เซนติเมตร เมื่อทำเสร็จรอบอกจะอยู่ประมาณ 42 นิ้วครึ่งนะคะ ซึ่งเสื้อตัวนี้ช่วงอกจะพอดีนะคะ ตีเส้นเชื่อมกันเป็นกรอบก่อนค่ะ จากมุมนะคะวัดลง 12 เซนติเมตร จะเป็นเส้นอก ด้านนี้ก็ 12 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกัน แล้วก็จากจุดนี้นะคะให้วัดขึ้น 3 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็จากมุม ให้วัดเข้า 10 ครึ่ง แล้วก็จุดนี้วัดออกมา 1 เซนติเมตร จะเป็นสายเสื้อนะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน แล้วก็แบ่งครึ่ง วัดเข้า 1 เซนติเมตร แล้วก็โค้งนะคะ จะเป็นหน้าอก ส่วนนี้ก็จะเป็นช่วงอกค่ะ จากเส้นนี้นะคะก็ตีเส้นมาที่ ใต้รักแร้ รักแร้ก็ให้แบ่งครึ่ง วัดเข้า 1.5 แล้วก็โค้งค่ะ ในส่วนของชายเสื้อ ก็ กำหนดความบานนะคะสัก 8 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ วัดขึ้น 2 เซนติเมตร แล้วก็โค้งชายเสื้อใหม่ค่ะ ส่วนชิ้นหลังก็ตีกรอบเหมือนกับชิ้นหน้านะคะ ความกว้าง 27 เซนติเมตร ความยาวเท่ากับชิ้นหน้า 55 หรือว่า 60 เซนติเมตร ตีเส้นเป็นกรอบเหมือนชิ้นหน้าเลยค่ะ
ชายเสื้อบาน เท่ากับชิ้นหน้าค่ะ ถ้าชิ้นหน้า8เซนติเมตรก็วัดออกไป8เซนติเมตร จากมุมก็วัดลงมา12เซนติเมตรเป็นเส้นอก ตีเส้นเชื่อมกัน คอหลังลึกจากเส้นอกนะคะ วัดลง3เซนติเมตร จะเป็นคอหลังลึก จากจุดนี้ วัดเข้า10ครึ่งเท่ากับชิ้นหน้า แล้วก็วัดออกไปอีก1เซนติเมตรจะเป็นสายเสื้อ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับ เส้นรักแร้ แล้วก็จากเส้นนี้ก็ตีเส้นเชื่อมกัน ในส่วนของรักแร้ ให้แบ่งครึ่ง แล้วก็วัดเข้าครึ่งเซนติเมตร โค้งรักแร้ชิ้นหลัง แล้วก็จากจุดนี้นะคะ จากเส้นรักแร้ ก็ตีเส้นไปที่ชายเสื้อ
วัดขึ้น2เซนติเมตร
แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ
เวลาวางผ้าชิ้นหน้าชิ้นหลังวางเป็นสันทบเผื่อเย็บโดยรอบ แล้วก็ทำสาบ3เซนติเมตรทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังค่ะ สายเสื้อตัดความยาวประมาณ 28 เซนติเมตร ความกว้าง 3 เซนติเมตร แล้วก็พับเป็นสันทบ แล้วก็เย็บกลับด้าน 1 เซนติเมตร
ซึ่งก็จะเป็นสายเสื้อเล็กๆแบบนี้นะคะ สวมใส่สบายๆค่ะ เป็นเสื้อใส่นอนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะต่อความยาวลงไปเป็นชุดแสกเลยเขาก็ได้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณที่รับชม คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ